ไหล่กว้างแขนกระชับ yoga balance กับครูพี่ดาด้า นามัสเตค่ะ ในซีรีส์ลดแขนใหญ่ สามสิบ วันเราเดินทางกันมาถึงวันที่ สิบเจ็ด แล้ว วันนี้เราจะเน้นโฟกัสในช่วงของไหล่ที่ตั้งตรง แล้วก็แขนจะเรียวกระชับขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญกล้ามเนื้อที่เราเน้นย้ำไปนั้นจะไม่บวมโตอย่างแน่นอนสร้างความมั่นใจให้กับเราให้กับต้นแขนของเราค่ะ ได้เวลาแล้วไปเจอกันที่เสื่อได้เลยค่ะ ส่งความตั้งใจบอกร่างกายของเรากันก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นการกระตุ้นแล้วก็ปลุกร่างกายของเราให้รับรู้ว่าตอนนี้จะได้เวลาที่จะเริ่มต้นกระชับแขนกันแล้วค่ะ เอาละนั่งให้สบายนะ เท้าซ้ายอยู่ด้านในเท้าขวาอยู่ด้านนอกแนะนำให้โกยเนื้อแก้มก้นนิดนึง ยืดแผ่นหลังให้ตรงค่ะ หงายฝ่ามือวางมือบนหัวเข่าแบบว่าสบายๆเลย สูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบขึ้นไปเหนือศีรษะค่ะ แล้วหายใจออกหมุนไปทางขวากางแขนวางพื้นบิดตัวเล็กน้อยค่ะ สูดลมหายใจเข้าแขนขึ้นมามือประกบ หายใจออกหมุนมาซ้ายค่ะ หายใจเข้าแขนขึ้นมือประกบค่ะ หายใจออกปล่อยมือลงมา วางแนวเดียวกับสะโพกนะคะ เขย่งมือเป็นรูปถ้วย แล้วก็อยู่กับลมหายใจของเราตรงนี้สามลมหายใจหายใจเข้าให้ลึก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึก ออกเป่าปาก หายใจเข้า และออกเป่าปาก เยี่ยมมากค่ะ เอาละคราวนี้เริ่มปลุกร่างกายแล้วมือแตะหัวไหล่คอขอข้อศอกเขียนเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ ห้า ศูนย์กลับด้าน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ ห้า เยี่ยมมากสะบัดเล็กน้อย เราจะเริ่มต้นด้วยท่าที่ยืดไหล่เลยนะคะ และเราก็จะคลายสะโพกไปด้วยกัน ขาซ้ายอยู่ข้างล่าง ขาขวาอยู่ข้างบน พาหัวเข่าซ้อนกันได้เลยค่ะ การพาเข่าซ้อนกันกระตึ๊บปลายเท้าออกไปเล็กน้อย เพื่อที่จะให้สะโพกของเราไม่นั่งทับปลายเท้านะ แล้วมือจับไปที่ปลายเท้ายืดแผ่นหลังให้ตรง จะเห็นสังเกตดูว่าครูที่ใส่ชุดเยอะมาก ที่นิวซีแลนด์ยังหนาวอยู่ เอาละพอปรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยให้เขาค้างท่าสบายๆ ใครรู้สึกว่าตัวเองนั่งอึดอัด อนุญาตให้ขยับให้หัวเข่าของเราเนี่ยให้สบายนิดนึงได้นะคะ เราจะฝึกในท่านี้กันทั้งหมดแปดลมค่ะศอกมาแขนข้างขวาตั้งค่ะแขนซ้ายอยู่ข้างล่างและพันเลย พันให้มือเกี่ยวกันใครมือเกี่ยวไม่ได้เอานิ้วเกี่ยวกันไว้ให้ได้ เอาละจัดระเบียบศอกให้ดีเราจะพาข้อศอกเนี่ยที่เราซ้อนกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยยกชูขึ้นให้สูงนะสูดลมหายใจเข้ายกศอกขึ้นค่ะ มือมาถึงศีรษะเลยหายใจออกลดศอกลงมาหน้าอยู่ที่เดิมขอยืดแค่หัวไหล่หายใจเข้าศอกขึ้นมาค่ะ ออกลดลงมานับสอง หายใจเข้ายกศอกขึ้นไป ออกลงมานับสาม หายใจเข้ายกศอกขึ้นไป ออกลงมานับสี่หายใจเข้ายกขึ้น ออกลงมานับห้า หายใจเข้าขึ้นไป ออกลดศอกลงมานับหกเยี่ยมมากหายใจเข้ายกศอกขึ้นไป ออกลดศอกลงมาเจ็ดขออีกทีเดียวสูดลมหายใจเข้าศอกขึ้น และออกลดศอกลงมานับแปดปล่อยมือทั้งสองข้างมาจับที่ปลายเท้ายืดอกค่ะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวเองพาหน้าอกลงมาหาวาง ที่ต้นขานะหรือว่าวาง หัว วางคางบนหัวเข่าได้เลยแล้วค้างท่ากันสาม สอง หนึ่งเยี่ยมมากสูดลมหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมา สลับข้างจ้ะโอ้โหสะโพกก็คลายนะเมื่อสักครู่ซ้ายอยู่ล่างคราวนี้ปรับแล้วขอขวาอยู่ล่างแล้วก็ซ้ายอยู่บน สะโพกเราอ่ะความตึงไม่เท่ากันนะอย่าลืมเปิดปลายเท้าออกไป นี่เฉียงเฉียงให้เห็นนิดนึงนะเอาละมาจัดระเบียบ จัดขาเสร็จคราวนี้จัดแขน ศอกซ้ายอยู่บนแขนขวาอยู่ล่าง สลับกันนะ เอาละพอเราจัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยเราจะพากันขอแปดลมหายใจเช่นเดียวกันสูดลมหายใจเข้าศอกขึ้น ศอกให้สูงเลยมาระดับจมูกหายใจออกลดศอกลงมา หายใจเข้าศอกขึ้น ออกลดศอกลงมา หายใจเข้าศอกขึ้น ออกลงมาสามแล้วสูดลมหายใจเข้ายกศอกขึ้น หายใจออกลดลงมา สี่หายใจเข้ายกศอกขึ้นไป ให้สูงหายใจออกลดลงมานับห้าหายใจเข้า ลมที่หก แล้วหายใจออก หายใจเข้าลงที่เจ็ดช้าๆดันศอกขึ้นไปให้สูงแล้วหายใจออกลดลงมาให้ติดลิ้นปี่ไปเลย หายใจเข้าศอกชุดสุดท้าย แล้วหายใจออกลดลงมาเยี่ยมมากโอ้ยไหลล้าวลานปล่อยมือจับไปที่ปลายเท้ายืดอกค่ะสูดลมหายใจเข้า ออกพับตัวเองลงไปพาหน้าอกติดต้นขาพาคางวางเข่าค่ะ แล้วค้างท่ากันสาม สอง หนึ่งเยี่ยมมากสูดลมหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมา ชอบมากท่านี้คือนอกจากคลายไหล่แล้วสะโพกยังได้ปลดปล่อยให้กับเราด้วยเอาละคราวนี้ที่สองจ้ะเราจะพาตัวเองเป็นท่าโต๊ะกลับด้านแต่วันนี้จะเพิ่ม option ของโต๊ะกลับด้าน นะโดยการที่ ยกขาขึ้นไปด้วยเอาละจัดระเบียบกล้ามเนื้อพามือทั้งสองข้างไปวางด้านหลัง วางด้านหลังแล้วยืดอกจ้ะ วางด้านหลังยืดอกแล้วจัดระเบียบเท้าอย่าลืมกางฝ่ามือออกให้กว้างนะเปิดเท้าให้กว้างเท่ากับสะโพกยืดอกกดคางลงให้ชิดอกเลยค่ะอันนี้ขอหกชุดนะสูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปพาหน้ามองไปที่ท้องฟ้าดันสะโพกให้สูงและ ขา เยี่ยมวางขาขวายกขาซ้าย วางขาซ้ายลดสะโพกลงมา ยืดอกพอไหวไหม เอาละรอบสองลองดูนะจัดระเบียบกล้ามเนื้อก่อนกางฝ่ามือให้กว้างกระจายน้ำหนักยืดอกค่ะแล้วหายใจเข้าดันสะโพกขึ้นให้สุดแล้วใครสะดวกที่จะทิ้งศีรษะได้เลยหรือมองไปที่เพดานมองไปที่ท้องฟ้ายกขาขวา วางยกขาซ้าย วางและลดสะโพกสองแล้วจ้า ต่อเนื่องสามสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกตรงนี้หายใจเข้าขาขวา หายใจออกขาซ้ายสลับเลยและลดตัวเองลงเอาให้สัมพันธ์ลมหายใจให้ได้เราไปสามแล้วหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกขาขวา หายใจเข้าขาซ้ายเอาที่หนึ่งการเคลื่อนไหวหนึ่งลมหายใจพร้อมการเคลื่อนไหวและลดตัวเองสี่อีกสองชุดหายใจเข้าขึ้นไป ขาขวา ว่างขาซ้าย ว่างลดตัวเองลงมา สี่แล้วอีกสองที ครูก็นะห้ามขำนะถ้าขำเดี๋ยวหมดพลังยืดอกก่อนดันสะโพกขึ้นไป มองเพดานมองฟ้ายกขาขวาแล้วยกขาซ้ายยกสองขาไม่ได้นะลดตัวเองลงมาอีกชุดเดียวยืดขึ้นไป ขาขวา ลงขาซ้ายลง ลดตัวเองฝ่าเท้าประกบ และปล่อยมือ ปล่อยมือมาจับไปที่เท้า หมุนนิดนึงให้เห็นกันชัดๆค้างท่าตรงนี้คลายไว้ที่สะโพกเช่นเดียวกันใช้มือดึงเท้ายืดหลังให้ตรงค่ะ เยี่ยมหลับตาสูดลมหายใจเข้าให้ลึก และออกเป่าปาก หายใจเข้าลึก ออกเป่าปากเยี่ยม คราวนี้จะพาค้างท่าไม่ต้องยกขา เป็นโต๊ะกลับด้านเหมือนเดิมเมื่อสักครู่เราซ้อมหกลมเช่นเดียวกันขอพาหกลมวางมือให้มั่นมือนี่ห่างจากสะโพกนี่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะยืดหลังค่ะ ยืดหลังยืดอก เยี่ยม สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นดันสะโพกขึ้นให้สูงแล้วทิ้งศีรษะเลยดันสะโพกให้สูงค้างท่ากันหกหัวเข่าอย่ากว้างนะ ห้า หายใจเข้า แล้วหายใจออกสี่ สาม สอง หนึ่งลดสะโพกลงไปจ้า สุดยอดเอาล่ะเปลี่ยนปล่อยท่าเปลี่ยนท่า แล้วก็คลาย คลายร่างกายกันก่อนนั่งทับส้นเท้าแล้วค่อยๆหมอบพาหน้าท้องติดต้นขาท่อนแขนเหยียดยาวแล้ววางหน้าผากไปค่ะเหยียดยาววางฝ่ามือไปค่ะให้คลายด้วยท่านี้นะเพื่อเป็นการคลายข้อมือของเราค่ะ จะมีเสียงนกร้องด้วยนะบางทีจะได้ยินเสียงแกะด้วย สาม สอง หนึ่งเยี่ยมมากยกตัวเองขึ้นมาแล้ววางศอก ยกตัวแล้ววางศอกจัดระเบียบแบบนี้ก่อนมือโอบศอกนะขวาโอบศอกซ้ายซ้ายโอบศอกขวาและปล่อยมือออกไปค่ะ ปล่อยมือเสร็จเราก็มาจัดร่างกายดันสะบัก ปลายเท้าตั้ง ตั้งปลายเท้าแล้วพามือประสานกันไว้ ล็อกท้องล็อกหลังท้องเขมวโกงสะบักโด่งสะโพกขาลอยส้นเท้าลอย พาใบหน้าอยู่ระหว่างข้อศอกอันนี้ขอพาทำแปดชุดเราจะพาคางไปหามือ พากลับมา คางไปหามือ แล้วพากลับมา สองแล้วพาคางไปหามือ กลับคืนมาสาม ไปหามืออย่าลืมดันสะบักไว้กลับคืนมาสี่ ไปหามือ กลับคืนห้า ไปต่อ กลับคืนหก ไปต่อ กลับคืนมาเจ็ด หาข้าง ไปหามือ แล้วกลับคืนมาแปด แล้วก็วางหัวเข่าเท้าราบ ใครสะดวกที่จะหมอบชายโพสวางหน้าผากวางไปได้เลย แล้วก็วางฝ่ามือเหยียดแขนให้ตรงนะ เพื่อเป็นการคลายไปที่หัวไหล่ของเราค่ะคลายไปที่สะบักของเรา สาม สอง และหนึ่งชุดนี้เราจะทำทั้งหมดสามชุดนะ เสื้อยืดเลยขึ้นไปมีเสื้อทั้งข้างนอกข้างในเอาละชุดที่สอง วางศอกจ้ะ มือประสานอย่าลืมศอกให้กว้างแค่หัวไหล่แล้วดันสะบักท้องเขม่วเลยเขม่วท้องไว้ปลายเท้าตั้ง และโด่งสะโพกขึ้นสูง ส้นเท้าลอยไว้ เขาจะตึงตึงทั้งขาเลย ใบหน้าอยู่ระหว่างข้อศอกโยกไปหามือแล้วพากลับมานับหนึ่ง โยก ถอยกลับนับสอง สูดลมหายใจเข้าโยกไป หายใจออกกลับขึ้นมา สามหายใจเข้า โยกไป ออกกลับขึ้นมาสี่ หายใจเข้าโยกไป ออกกลับขึ้นมา ห้า โยกไป แล้วกลับ หก โยกแล้วกลับ เจ็ด โยกแล้วกลับ แปดวางเข่าเท้าราบไม่พาหมอบพานั่งทับส้นเท้า แล้วหงายมือ วางบนหน้าขา หลับตาสูดลมหายใจเข้าให้ลึกจมูก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก ขออีกหนึ่งชุดสูดลมหายใจเข้าลึกจมูก และออกเป่าปาก อีกหนึ่งชุด แปดนะ อีกหนึ่งชุดแปดเอาละวางศอกจาก คนแขนสวยเลยนะแขนเราจะสวยเราก็ต้องขยันนิดนึงโก่งสะบักมือประสานไว้ปลายเท้าตั้งโด่งสะโพกขึ้นไปได้เลยเหยียดขาให้ตรงไว้ใบหน้ามองข้อศอกโยกและกลับไว้นิดนึงนับหนึ่งโยก กับสองโยกกับสามโยกกับสี่โยกกับห้าโยกกับหก โยกกับเจ็ด โยกกับแปดโอ้โหอย่างไวแล้วค้างท่าสาม สอง และหนึ่งเยี่ยมวางเข่าเท้าราบ พาตัวเองนั่งทับส้นเท้าแล้วก็หงายฝ่ามือเยี่ยมมากค่ะ หลับตา ขออยู่ตรงนี้แค่สองลมสูดลมหายใจเข้าให้ลึกจมูก และออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก สุดยอดมาก อีกหนึ่งท่า โดยการ เราจะพาตัวเองอยู่ในท่า downward นะเปลี่ยนด้านนิดนึงนะจะได้เห็นจะชัดๆในท่า downward หรือว่าท่าสุนัขก้มหน้านะแล้วจะพา หัวเข่าไปเยี่ยมข้อศอกวางมือในท่าคานเข่า มืออยู่ใต้หัวไหล่นะ มืออยู่ใต้หัวไหล่ เอาละเสร็จเรียบร้อยปลายเท้าตั้งยกหัวเข่าลอยจากพื้นนิดนึงสามนิดเดียวพอสองดันให้สุดสะบักและหนึ่งโด่งสะโพกขึ้นให้สูงโด่งสะโพกขึ้นสูงเสร็จศีรษะเราใช่ไหมค่อยๆลดตัวเองลงมาหูแนวเดียวกับแขนจ้า เอาละคราวนี้จะพาหัวเข่าขวาไปเยี่ยมศอกขวาพากลับแล้วไปเยี่ยมศอกซ้าย ขอทำทั้งหมดหกชุดพาเข่าไปเยี่ยมศอก และกลับคืนมาวางที่เดิม ไปเยี่ยมศอกซ้าย และกลับคืนมาวางที่เดิม เยี่ยมนับหนึ่งนะ ขาซ้ายบ้าง ขาซ้ายไปเยี่ยมศอกซ้ายก่อนและกลับ ไปเยี่ยมศอกขวาและกลับหนึ่งชุดเราจะทำแค่หกชุด เท่านั้นขาขวาไปเยี่ยมศอกขวา กลับมาโด่งสะโพกขึ้นไปเยี่ยมศอกซ้ายโด่งสะโพกขึ้น ขาซ้ายไปเยี่ยมศอกซ้าย กลับคืนมาไปเยี่ยมศอกขวา กลับคืนมา สองชุดและ ขาขวาไปเยี่ยมศอกขวา กลับมาไปเยี่ยมศอกซ้ายกลับคืนมาขาซ้ายไปเยี่ยมศอกซ้าย กลับมาวางไปเยี่ยมศอกขวา กลับมาวางสามชุดและ คราวนี้เพิ่ม option ขาขวานะจ๊ะไปเยี่ยมศอกขวาและตามด้วยศอกซ้ายเลยแล้วพากลับ เอาละพาข้างขวาไปเยี่ยมศอกขวาไปหาศอกซ้ายกลับคืนมา แล้วขาซ้าย ไปเยี่ยมซ้ายไปหาขวากลับคืนมา หนึ่ง เยี่ยม ขออีกสองขาข้างขวา ศอกขวาศอกซ้ายกลับคืนมา ขาซ้าย ศอกซ้ายศอกขวา กลับคืนมา อีกชุดเดียวขาข้างขวา ไปหาศอกขวา ศอกซ้าย กลับคืนมา ขาซ้ายไปหาศอกซ้ายศอกขวา กลับขึ้นมาโด่งสะโพกขึ้นให้สูง ค้างท่าตรงนี้สาม สอง หนึ่งวางเข่าเท้าราบค่ะ ลดสะโพกลงมาจ้ะ สุดยอดมากเลยอ่ะแล้วพาตัวเองมานั่งค่ะ คราวนี้นะเมื่อนั่งแล้วเราจะยกขาซ้ายขึ้นมาทับ ปลายเท้าขึ้นมาทับตรงขาหนีบเท้าซ้ายก่อนแล้วก็ยกขาขวาขึ้นมาจ้ะเป็นท่าดอกบัว ยกขาขวาขึ้นมายืดแผ่นหลังให้ตรง แล้วก็หงายฝ่ามือ แล้วก็พานิ้วโป้งจีบนิ้วชี้หลับตาค่ะ ใคร ที่มีเวลาสามารถที่จะพักพาตัวเองนอนพักในท่าศพหงายฝ่ามือเปิดเท้าให้กว้างได้หรือใครเวลาน้อยสามารถที่จะปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองแล้วอยู่ในท่านี้เช่นเดียวกันค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูกค่ะ และออกเป่าปาก ผ่อนคลายบ่าไหล่ค่ะขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นมานะคะขอบคุณที่เราดูแลตัวเองและขอบคุณที่แบ่งปันเวลามาลดต้นแขนไปด้วยกันจ้าเดินทางไปด้วยกันให้ครบสามสิบวันนะจ๊ะและเราจะรู้ว่าสิ่งดีๆเราทำได้ด้วยตัวเราค่ะนมัสเตค่ะ